สมาธิก็ไม่ดี นะทรงจำก็ไม่ได้ อ้าวยังมีทางรอด ไปจาคะไป อ่าแต่จาคะแบบวางจิตถูกด้วยนะ ละความตนี อ่าเห็นนะ อ่ายังมีช่องรอดนะยังมีช่องรอดไปได้ อ่าก็ไปนั่งจาคะไป นะ เหตุของจาคะก็มีได้เยอะแยะ นะ ให้ทานแก่ผู้จะมาให้ทานแก่ผู้จะไปให้ทานแก่ผู้เจ็บป่วยไข้นะ ให้เพราะคิดว่าเขาเคยให้กับเราแล้วให้เพราะคิดว่าเขาจะให้เราตอบแทน นะ เหตุในการให้ทานเยอะแยะญาติสาโลหิตมาบ้านเนี่ยสงกรานต์เนี่ย ใครเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ก็เดี๋ยวญาติ พี่น้องมาแล้วมาเยี่ยมบ้านนะ <coughs> นะเราก็ ให้ข้าวให้น้ำให้ของฝากให้อะไรไปนี่ให้ทานแล้วนะนี่ วางจิตถูกต้องคือละความตระหนี่อันเป็นมลทิน ได้ความเป็นอริยะ ได้นิสรณะ เกิดในชั้นพรหมกายิกา เห็นไหม อ่า เพราะสังโยชน์ตัวนี้มันหมด สมาธิไม่พูดถึง นะพระสูตรไม่พูดถึง นะ แต่ต้องรู้ละ ต้องเคยได้ฟังบ้างเพราะถ้าไม่เคยได้ฟังไม่เคยได้สดับจะไม่รู้นิสรณะประเด็นนี้ เราลองดูแล้วกันเราให้ทานมาตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยถ้าไม่เคยได้สดับในพระสูตรนี้เนี่ย โยมวางจิตไม่ถูกหรอก นะ เราจะไปวางจิตในแบบปุถุชนทั่วๆไปคือ หวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้ หรือคิดว่าให้ทานเป็นการดี หรือคิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย หรือคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควร หรือคิดว่าทำตามฤาษีที่ทำมาในครั้งก่อน หรือคิดว่าทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ ทิฏฐิความเห็นเหล่านี้ความคิดเหล่านี้ในการให้ทานผิดหมด ผิดหมดเพราะอะไร เพราะโยมยังต้องเป็นอาคามีต้องกลับมาสู่สังสารวัฏนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ซึ่งปุถุชนจะคล้อยไปในทางคิดแบบนี้หมดแน่นอน เพราะคนที่จะรู้อุบายเครื่องออกไปพ้น ในการเข้ามรรคผลนิพพานได้นั้นมีพระพุทธเจ้าผู้เดียว ดังนั้นจึงไม่น่าสงสัยว่าทำไมเราจึงไม่รู้สึกว่าไม่เคยมีใครสอนเราเลยว่าการให้ทานแล้ว หลุดพ้นได้เนี่ยมันเป็นยังไง